สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันธิดารัตน์อนันตรกิติในช่วงเปิดบ้านไทย พี บี เอส ช่วงที่จะรับฟังด้วยความคิดเห็นของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ คุณผู้ชมคะทุกวันที่ เก้า สิงหาคมของทุกปี เป็นวันชนเผ่าพื้นเมืองโลกนะคะ และในประเทศไทยค่ะ มีกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่า หกสิบ กลุ่มค่ะ และนี่ก็คือความหลากหลายของสังคมไทยที่ไทย พี บี เอส อยากจะชวนคุณผู้ชมนั้นมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติของถิ่นฐานกลายเป็นแหล่งอาหารที่เลี้ยงคนหลายรุ่นมาอย่างมั่นคง แต่พื้นที่ทางอาหารและมรดกทางวัฒนธรรมของหลายชาติพันธุ์กำลังเผชิญกับความท้าทาย
นี่เป็นภาพยนตร์สารคดีที่ไทย พี บี เอส สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อกลางสะท้อนให้เห็นว่าชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยที่ทำกินและความมั่นคงทางอาหารค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนสำคัญของชนเผ่าพื้นเมืองที่ใช้ในการพึ่งพาตนเองค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมภาพยนตร์สารคดีเรื่องสำรับชาติพันธุ์และเรื่องมันนิใต้ป่าภูผาเพชรได้ทางเว็บไซต์ vipa me นะคะ และเมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาไทย พี บี เอส ก็ได้นำภาพยนตร์สารคดีทั้งสองเรื่องนี้ไปจัดฉายที่หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเนื่องในวันชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วยค่ะไทย พี บี เอส ได้ฉายภาพยนตร์สารคดีสองเรื่องนี้ที่หอศิลป์กรุงเทพ และหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้รับชมไปแล้วจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ไปรับฟังกันค่ะ
สำหรับสารคดีมันถ่ายทอดให้เห็นถึงว่าเรายังมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่ อยู่ในภาคใต้ก็คือกลุ่มมันนี้ คือกลุ่มมันนี้ก็มีความเป็นเอกลักษณ์คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าความหลากหลายของมนุษย์เราเนี่ยมันมีหลากหลายชาติพันธุ์หลากหลายวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันต่างหากคือสิ่งที่จะสร้างสมดุลให้กับการใช้ชีวิตของเราครับ
การที่ราคาของสินค้าเกษตรที่มันราคาเพิ่มสูงขึ้นหรือว่าความต่าง biodiversity เนี่ยคือมันลดน้อยลงเนี่ยก็คือเกิดมาจากการที่นโยบายของรัฐเนี่ยไม่ได้เอื้อให้แก่การเข้าถึงป่าการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติของกลุ่มคนชาติพันธุ์มันส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของพวกเราค่ะอยากจะให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจในสิ่งสิ่งนี้ค่ะแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กลุ่มชนชาติพันธุ์ด้วยค่ะ
คุณทัศนีประกอบบุญผู้สื่อข่าวศูนย์สื่อสารวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์สารคดีทั้งสองเรื่องนี้นะคะกว่าจะรวบรวมเรื่องราวของชนเผ่าพื้นเมืองจากดอยสูงถึงท้องทะเลมานำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามก็ต้องใช้เวลากันเกือบสองปีเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้จึงอยากจะชวนคุณผู้ชมไปรับฟังความตั้งใจของทีมงานที่เดินทางไปส่งเสียงเรื่องราวของชนเผ่าพื้นเมืองให้คนในสังคมได้รับรู้มากขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วประเด็นเรื่องของชาติพันธุ์เนี่ยค่ะเป็นประเด็นที่ทางศูนย์สื่อสารวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะค่ะ วางไว้เป็นประเด็นหลักๆประเด็นสำคัญที่จะต้องติดตามเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในการแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งก็ถือเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ในประเทศไทยอะค่ะและด้วยในช่วงสถานการณ์โควิดอะค่ะกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักมีกลุ่มเปราะบางหลายกลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์คือหนึ่งในนั้นค่ะแล้วก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามปัญหาในพื้นที่เลยนะคะตอนที่เราไปเนี่ยเราเห็นมุมเรื่องของศักยภาพในวิถีการผลิตการอยู่ดำรงชีพของเขาที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกคือการพึ่งพาตัวเองเป็นหลักจากวิถีวัฒนธรรมที่มีมาแต่ว่าอีกด้านนึงเนี่ยสิ่งที่มากระทบลดทอนศักยภาพของเขาที่เขาสะท้อนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งบางกลุ่มเนี่ยเนื่องจากเขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลอย่างกลุ่มมันนี้เองค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าในกระแสโลกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเขาก็ต้องการที่อยากจะมีความมั่นคงในชีวิตเรื่องนี้จริงๆมีการผลักดันมานานแต่เราก็มองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่เราก็มีความคาดหวังอะค่ะคาดหวังว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าหากมีผู้คนในสังคมได้มารับชมมากขึ้นอย่างน้อยเป็นช่องทางที่จะเริ่มจากการสร้างความเข้าใจให้รู้จักกลุ่มชาติพันธุ์ก่อนรู้จักว่าเขาเป็นใครมีวิถีวัฒนธรรมยังไงมีวิธีการผลิตอาหารยังไงเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจว่าสังคมเราเนี่ยมีความแตกต่างหลากหลายในสังคมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้และคนที่เข้มแข็งกว่าในสังคมควรที่จะใส่ใจให้การช่วยเหลือดูแลกันนะคะเพื่อให้มันเกิดความเท่าเทียมในสังคมนี่คือสิ่งที่คาดหวังอะค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเสนอแนะต่อข่าวหรือว่ารายการใดๆของไทย พี บี เอส ทำได้เลยนะคะ ด้วยการส่งข้อความเข้ามาที่ Facebook เปิดบ้านไทย พี บี เอส หรือว่าที่อีเมล open thai pbs at thai pbs dot or dot th เพราะว่าทุกความคิดเห็นของคุณผู้ชมนั้นสำคัญกับเรามากๆค่ะ